สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับวันนี้เรามีบอนสีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาให้ทุกๆท่านได้ชมนะครับและต้นนี้ที่เห็นอยู่นั่นก็คือแม่พันธุ์โวเคโนของสวนเรานะครับนี่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปชมลูกๆ แล้วก็บอนสีสายพันธุ์อื่นๆกันได้เลยนะครับเปิดกันด้วยต้นนี้เลยนะครับบอนเก่านะครับแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับบอนสีต้นนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกระถาง6นิ้วนะครับมีชื่อว่าคุ้มเกล้านะครับนี่สวยเนาะ
นี่ครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
ยิ่งโตยิ่งกัดชมพูสวยนะครับแม่พันธุ์ของเราสวยมากๆต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อมาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับนี่เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับเอ้าจัดโปรพิเศษพิเศษพิเศษไปเลยนะครับนี่ <laughs> คุ้มเกล้ากระถาง6นิ้วจัดไป180 บาทเท่านั้นสวยมากๆนะครับนี่เห็นไหม บอนเก่าช่วงนี้คนตามหาเยอะนะครับเนี่ยยิ่งใครยิ่งมีต้นคุ้มเกล้าต้นนี้ไว้นะครับผมบอกเลยตื่นมาดูใบใหม่ตลอดเวลาแน่นอนครับเอ้าจัดไปครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะครับแต่ความสวยของเขานะครับคือนี่ต้นนี้
ต้นนี้นะครับ
เขาเรียกว่าหน้าสวยหน้าเทพนะครับนี่ เอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเช้านี้นะครับมณีล้อมเพชรหน้าจึ้งต้นนี้นะฮะเอาไป70 บาทนะครับถูกมากนะครับใครสนใจเอาไปตั้งแม่พันธุ์เนี่ยต้นนี้จัดให้เลยนะครับนี่
บอนสีต้นนี้นะครับ
สวยมากนะครับมีชื่อว่าพรรณดาวนะครับและที่สำคัญคือต้นนี้เขากัดเม็ดแล้วเห็นไหมสวยมากๆเลยนะครับเอ้าพรรณดาวต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยเช้าวันนี้นะครับ60 บาทนะครับราคาดีมากเลยนะครับนี่นาทีทองอีกแล้วครับเซ็ตคู่ขึ้นทีไรหมดทุกทีเลยนะครับ EP ที่แล้วก็เกลี้ยงเลยนะครับเอ้ามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้าวังนะครับนี่เจ้าวังสวยไหม
สวยมากๆ
ปลาคาร์ฟเลยนะครับนี่ใบกลมนะฮะส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้แดงนะครับลูกไม้ผ่าสีแดงของผมเองนะครับสวยมากๆเลยนะครับจะบอกให้นะครับนี่คู่นี้จัดไปเช้าวันนี้ในราคาพิเศษเพียงนะครับ75 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับนี่แค่ต้นนี้ก็เกินราคาแล้วนะครับคิดซะว่าได้ต้นนี้
โอ้ดูต้นนี้ครับ
แถมไปนะครับเป็นลูกไม้สวยมากนะครับนี่ ยิ่งโตยิ่งใบสวยนะครับนี่แล้วก็แถมลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะครับนี่เอ้าคู่นี้จัดโปรพิเศษเช้าวันนี้อีกแล้วนะครับจัดให้ เอาไปเลยนะครับคู่นี้75 บาทเหมือนกันนะครับราคาจึ้งๆแบบนี้นะครับต้องสวนคุณกวางแชนแนลที่นี่ที่เดียวครับนี่นะครับนี่ต้นนี้สวยมากๆเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ผ่าเซตแรกเลยนะครับที่เรามีจำนวนนะครับนี่สวยมากๆด้วยนะครับนี่ต้นนี้นะครับผมขายให้นะครับในราคาพิเศษเช้านี้นะครับ80
นี่
บาทฟังดีๆนะครับ80 บาทแต่ถ้าใครเอาต้นนี้ นี่ใครเอาต้นนี้80 บาทนะผมแถมต้นนี้ให้นี่สวยมากๆเลยนะครับนี่ ดูความด่างเขียวๆเข้าก่อนเอ้า ก็ง่ายๆครับคู่นี้80 บาทเท่านั้นนะครับพิเศษให้ครับเป็นลูกไม้อีกหนึ่งต้นนะครับที่ผมผ่าแล้วนะครับ
สีต้นนี้นะครับ
เขาให้ สีที่สวยมากๆเลยนะครับนี่ ผมให้ในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับ ลูกไม้ต้นนี้นะครับ70 บาทนะครับ70 บาท ราคาดีมากเลยนะครับ คือเป็นไม้แรก ๆ ที่จะออกจากสวนเลยนะครับนี่ลูกไม้ต้นนี้ 70 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับ
ส่วนต้นนี้นะครับ
ใบหอกสวยมากๆเลยนะครับนี่กระถางเนี้ยน่าจะประมาณ 10 กว่านิ้วแหละ กระถางเบ้อเร่อเลยนะครับดูนี่ใครสนใจยกสิทธิ์นะครับ ไม้เมล็ดต้นนี้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาจีบนะ เพราะว่าเขาสวยมากนะครับ ราคาหลังไมค์แล้วกันต้นนี้โชว์ไว้ก่อน แต่ถ้าใครชอบจริงๆให้ทักมาจีบนะครับนี่มาคุยกันหลังไมค์เป็นบอนใบกลมปลาคาร์ฟนะครับ
ต้นนี้ครับ
มีชื่อว่าเจ้าสัวนะครับนี่เห็นไหมครับ เจ้าสัวเขาจะมีสีที่เข้มนะครับ แล้วก็เปอะเยอะกว่านะครับ แต่ต้นนี้ก็คือมีลายปลาคาร์ฟเข้ามาแล้วนะครับ ใครยังไม่มีเจ้าสัวใบกลมนะครับ นี่จัดไปเลยครับต้นนี้ราคาพิเศษนะครับ 80 บาทเท่านั้นนะครับ
และที่พิเศษเลย
ไซส์เบอร์กว่านั้นนะครับนี่เขามีลูกครับ <laughs> เขามีลูกครับ เอา กระถางนี้เหมือนมี2ต้นจัดไปเช้าวันนี้พิเศษเลยนะครับ 80 บาทเจ้าสัวครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าเพชรเจ็ดสีนะครับนี่คนตามหาเพชรเจ็ดสีเยอะมากเลยนะครับ
ส่วนต้นนี้นะครับ
เรามีจำนวนให้แล้วนะครับ นี่1ต้นคู่กับทิพวารีไปเลยนะครับ นี่คู่นี้นะครับเอาไปเลยในราคาพิเศษเพียง 75 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครไวใครได้นะครับ แต่ละคู่ที่ขึ้น EP เนี่ยหมดทุกคู่เลยนะครับ นี่จัดไปต้นนี้นะครับ
ต้นสีครับ
สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีนะครับ บอกเลยนะครับ ใบกลมนะครับ มีชื่อว่าวันเสาร์ใครเกิดวันเสาร์นี้ตามหาต้นนี้เลยนะครับ ผมเองก็เกิดวันเสาร์นะครับ ก็เลย เก็บวันเสาร์ไว้นะครับ นี่เห็นไหมฮะแต่ต้นนี้ผมจะแบ่ง FC ทุกคนเลยนะครับนี่เอาไปในราคาพิเศษนะครับ วันเสาร์นะ 99 บาท 99 บาทนะครับ หายากนะครับ ผมก็เพิ่งจะมีแต่ผมก็อยากจะแบ่งนะครับเนี่ย99 บาทเท่านั้นเองครับ วันเสาร์เป็นบอนสีที่เราเคยแบ่งไปนะครับ
นี่ครับครับ
นี่เห็นไหมครับ อันนี้ผมปลูกนอกตู้นะนี่ผมหว่านนะครับ มีเพอร์ไลท์นะครับนี่ชั้นแรก ด้านล่างเป็นดินก้ามปูนะครับ ชั้นบนเป็นเพอร์ไลท์นะครับ ชิ้นผ่าไหนที่ไม่งอกนะครับนี่โยนมาเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะเกิดตามธรรมชาติเองนะครับ บางทีความชื้นเยอะก็จะเป็นเชื้อรานะครับ เอาออกมานอกตู้นะครับ แล้วก็จะเกิดมาอย่างนี้นะครับ และวันนี้ผมแบ่งพิเศษนะครับ นี่บอนสีใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่สุ่มๆให้นะครับ นี่สุ่มๆให้นะครับ สีแบบแล้วก็บอนเก่าโบราณนะครับ นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ ล้างรากต้นละ10 บาท นี่ล้างรากต้นละ10 บาทนะครับ มีแต่สวยๆนะครับนี่ ส่งแบบล้างรากห่อต้มให้นะครับ นี่จัดจ้านเลยนะครับนี่ต้นละ10 บาท ใครอยากได้แบบคละก็ทักมาได้เลยนะครับ นี่แบบคละสายพันธุ์ให้10 ต้นเนี่ยอย่างต่ำนะครับไม่มีสายพันธุ์ที่ซ้ำกันแน่นอน ผมจัดให้นะครับ ล้างราก10 บาท ไม่จำกัดจำนวนจัดมาได้เลยครับนี่
ต้นนี้ครับ
ผ่ามาจากดารานพรัตน์นะครับ แต่เขา ใบเขาจะแปลกมากเลยนะครับ นี่ดูสิ สวยมากนะครับ มีด่างขาวด้วยนะครับ นี่ต้นนี้ผมการันตีการผ่ามาจากดารานพรัตน์จริงๆนะครับ นี่เห็นไหมเอาผมขายความแปลกแล้วก็ใบเขาเยอะมากเลยนะครับ นี่ น่าทำฟอร์มไปประกวดเหมือนกัน เอาเช้าวันนี้เอาต้นนี้ไปในราคาแปลก ในราคาแปลกนะครับ ต้นนี้75 บาทครับจัดให้ครับมีชื่อว่าพรรัตนะนะครับ
ต้นนี้นะครับ
แต่เห็นใบเขาไหมครับ ใบเขาแปลกกว่าเพื่อนเลยนะครับนี่เอาผมขายความแปลกของใบนี้แล้วกันนะครับพรรัตนะใบแปลกนะครับนี่เอาไปในราคาพิเศษเช้านี้นะครับ60 บาทนะครับพรรัตนะนะครับใครเห็นก็บอกต้องบอกว่าต้องชอบนะครับชายชลนะครับเนวดายเลยนะครับนี่ส่วนต้นนี้ปีศาจแดงเห็นไหมครับ
สีต้นนี้นะครับ
สวยมากใบลูกตาลเลยนะครับนี่ปีศาจแดงชายชลกับปีศาจแดงคู่นี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง99 บาทนะครับอุ้ย แค่ปีศาจแดงก็ราคานี่แหละครับนี่มาได้ชายชลหน้าสวยอีกนะครับนี่จัดไปครับคู่นี้99 บาทครับมีชื่อว่าณเมืองนนท์แผลงนะครับอู้ต้นเบลเลอร์เลยดูสินะครับสวยมากๆนะครับการันตีงานหัวแน่นอนนะครับนี่จัดไปเลยนะครับนี่
สีต้นนี้นะครับ
ให้ในราคาพิเศษเลยนะครับเช้าวันนี้นะต้นเบลเลอร์อย่างนี้เลยนะเอาไป80 บาทก็พอ <laughs> จัดให้ FC เช้าวันนี้อีกวันหนึ่งเซตเนี้ยจะเป็นบอนสีนอกตู้นะครับนี่เห็นไหมครับใหญ่ๆเลยนะครับเป็นไซส์ใหญ่แข็งแรงแล้วก็โตไวมากนะครับยิ่งเอาไปปุ๊บแล้วไปเลี้ยงต่อเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยนะครับนี่อย่างเช่นต้นนี้เป็นลูกไม้ต้นโตเลยเนาะนี่เห็นไหม
สีครับ
เอาไปในราคาพิเศษเลย80 บาทเท่านั้น ต้นใหญ่เลยนะครับแค่แพ็คนี่ก็กล่องลังเบลเลอร์แล้วนะครับผมจัดให้80 บาทต้นนี้สวยเนาะ
สวยมากๆเลยค่ะ
สายน้ำตาลเนี่ยน่าไปผสมเกสรนะครับนี่อ่ะ80 บาทจัดให้ครับมีชื่อว่าทะนิกานะครับชื่อเพราะมากๆเลยนะครับเป็นไม้มีชื่อนะครับนี่เห็นไหม
สีต้นนี้นะครับ
ชมพูกระจายมาเลยครับนี่ทะนิกาต้นนี้เอาไปในราคาเช้าวันนี้เลยนะ จากปกติ250ผมไม่ขายผมขายธนิกาต้นนี้เพียงราคา101 บาท <laughs> จัดโปรให้เช้าวันนี้ครับเป็นณเมืองนนท์แผลงนะครับต้นนี้จะออกส้มจะออกแผลงหน้าส้มนะครับนี่เห็นไหมครับชมพูส้มนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่แล้วเขาก็เป็นไซส์ใหญ่แล้วด้วยนะครับผมแบ่งให้เช้าวันนี้ในราคาพิเศษ120
สีต้นนี้นะครับแล้วครับ
บาท ไซส์เยอะไซส์เบลเลอร์เลยนะครับนี่120 บาทเท่านั้นเองบอนใบหอกนะครับดูความสวยของเขานี่ด่างเหลืองนะครับนี่
นี่นะครับเป็นครับ
สวยมากๆเลยนะครับเช้าวันนี้เอาไป80 บาทก็พอครับนี่สวยมากๆจริงๆนะครับนี่จัดให้ครับ
สีต้นนี้นะครับ
มีชื่อว่าบุตรสลินนะครับแต่อีกหน้าหนึ่งของเราเป็นหน้าแดงเนาะที่เราแบ่งไปต้นนี้น่าจะเป็นหน้าแผง บุตรสลินหน้าแผงต้นนี้เคยแบ่งไปในราคา100 กว่าบาทแต่ไม่เอาเช้าวันนี้ผมจัดให้นะครับบุตรสลินแผงต้นนี้นะ80 บาท80 บาทบุษลินแผงต้นนี้สวยมากเลยนะครับนี่ใครยังไม่มีบุษลินเก็บได้เลยนะครับยิ่งหน้านี้เป็นหน้าแผงด้วยนะครับนี่ราคาถูกมากครับ 80 บาทเรานะครับไม่สวยไม่ขายนะครับนี่อย่างเช่นศิลาเพชรต้นนี้นะครับสวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหม
สวนของ
แถมไม้เมล็ดให้ด้วย2ต้น เอ้าศิลาเพชรเช้าวันนี้ต้นนี้เอาไป80 บาทก็พอครับสวยอย่างเงี้ยต้องรีบแล้วนะครับจัดให้ครับมีชื่อว่าโชคล่ำซำนะครับนี่ต้นเนี้ยเห็นไหมมีด่างเหลืองด้วยนะครับนี่อันนี้ชมพูนะครับโชคล่ำซำต้นนี้สวยมากใครสนใจเก็บเอาไปเลยนะครับนี่ในราคาพิเศษเพียงนะครับ70
ครับ
บาทสวยมากนะครับนี่ เอาจัดไปครับเช้านี้นะครับเป็นบอนใบหอกนะครับนี่สวยมากๆนี่เขายังไม่กัดสีนะครับยิ่งโตยิ่งกัดสีนะครับนี่เป็นลูกไม้นะครับนี่ใครสนใจกระถางนี้เอาไปเลยนะครับราคาแบ่งปันจริงๆเช้าวันนี้นะครับจัดให้พิเศษเลยกระถาง5นิ้วนะ80
ต้นนี้ครับ
บาท80 บาทลูกไม้แบบนี้สวยมากๆแน่นอนนะครับยิ่งโตยิ่งได้แดดยิ่งกัดสีสวยนะครับจัดไปเลยครับกระถาง5นิ้วต้นนี้80 บาทเท่านั้นเองนะครับจัดไป EP นี้พิเศษจริงๆกันด้วยคู่นี้เลยนะครับพิเศษนะครับนี่มณีล้อมเพชรป้ายแบบนี้นะครับดู
EP
สวยมากนะครับนี่แถมลูกไม้ต้นนี้นะครับสวยมากๆอีกแล้วนะครับคู่นี้ปิด EP ไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียงนะครับ99 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกๆคนเลยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ใกล้เคียงนะครับนี่เข้ามาชมสวนได้โทรมาหาเรานัดล่วงหน้านะครับราคาแบ่งปันราคาไปต่อนะครับมีหมดครบทุกเซตแน่นอนนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปแล้วจริงๆนะครับกับคู่นี้99 บาท สวัสดีครับ